สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันทีวีเรื่องราวกีฬาเอเชียที่น่าสนใจนะครับวันนี้เราอยู่ในโหมดของซีเกมนะครับการสรุปผลของกีฬาซีเกมวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับเราจะออกสตาร์ทนะครับกับเรื่องราวของฟุตบอลหญิงซีเกมของเรากันซะก่อนวันนี้มีการชิงอันดับสามนะครับไทยของเราจัดการเอาชนะอินโดนีเซียได้นะก็ตามคาดหวังอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเจอกันมาครั้งก่อนก็ถล่มแหลกใส่อินโดถึงแปดประตูแต่วันนี้ยิงน้อยนะครับ สองศูนย์ แต่ก็เก็บชัยได้แน่นอนโดยเกมส่วนใหญ่เป็นทีมชาติไทยที่ครองบอลบุกเข้าใส่อย่างหนักนะครับตั้งแต่นาทีที่เก้าจังหวะของพัฒนานันท์อุปชัยได้บอลแล้วก็ลากหลบไปยิงยัดเสาแรกแต่ว่าฝั่งของอินโดเซฟเอาไว้ได้หลังจากนั้นนาทีที่สิบห้านาตาลีหงอสุวรรณลุยขึ้นมาแล้วก็จ่ายบอลเข้าไปให้กับพัฒนานันท์อุปชัยยิงไปติดบล็อกแล้วเด้งมาหาพัฒนานันท์อีกครั้งยิงก็ยังติดบล็อกอีกยังไม่ได้ประตูขึ้นนำจนกระทั่งนาทีที่สิบเจ็ดครับจากลูกเตะมุมสุริสาทางไทยสงเปิดเข้ามาตรงกลางครับโดนสกัดมาเข้าทางรีแอนรัตยิงไปโดนพิสมัยสอนใสเปลี่ยนทางเข้าประตูไปไทยนำ หนึ่งศูนย์ จากนั้นก็ยังบุกแหลกอย่างต่อเนื่องครับแต่ไม่ได้ประตูสักทีจนกระทั่งมาพังได้นาทีที่ สี่สิบสาม จากจิรพรมงคลดีนะแทงทะลุช่องให้พัฒนานันท์อุปชัยหลุดเดี่ยวไปยิงสวนตัวผู้รักษาประตูอินโดนีเซียครับทำให้ไทยนำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์จากนั้นไทยก็เปลี่ยนตัวแล้วครับเอาเมดิสันเจตแคททีนลงมาเล่นแทนนาตาลีเมดิสันก็ยกบอลไปให้จิรพรมงคลดีนะยิงติดเซฟตามซ้ำอีกก็ยังติดบล็อกบุกแล้วบุกเล่านาทีที่ แปดสิบสี่เมดิสันเจตก็ป่วนอีกครั้งครับจ่ายบอลเข้ากลางให้กับปลื้มใจสนธิสวัสดิ์แปรบอลไปตกบนตาข่ายยังไม่ได้ประตูเพิ่มสรุปแล้วทำประตูเพิ่มไม่ได้ก็จบไปที่สองประตูต่อศูนย์คว้าเหรียญทองแดงมาได้นะครับซึ่งก็ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดเป้าหมายสูงสุดของสมาคมฟุตบอลไทยเนี่ยก็คือเหรียญทองทุกรุ่นโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่นะครับตอนนี้ชวดไปแล้วสองรุ่นก็คือฟุตบอลหญิงแล้วก็ฟุตซอลหญิงเหลือฟุตซอลชายกับฟุตบอลชายเท่านั้นโค้ชหนึ่งฤทัยสะทองเวียนแกก็มองว่าภาพรวมทัวร์นาเมนต์เนี่ยน่าผิดหวังเพราะว่าอยากเข้าชิงพอไม่ได้ก็ต้องแบบว่าให้กำลังใจกันใหม่นะเพราะว่าเห็นว่าน้องๆผิดหวังตั้งใจกันมาตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วหลังจากนี้นะก็วางแผนนะครับโค้ชหนึ่งฤทัยบอกว่าจะดูในช่วง FIFA Day ว่ามีช่วงไหนบ้างมีทีมไหนสนใจมาเล่นบ้างต้องวางแผนในการเก็บคะแนน ranking ด้วยก็คือจำเป็นต้องมีคะแนนให้ดีกว่าเดิมนะอันดับที่ดีกว่าในการคัดเลือกครั้งต่อไปเราจะได้อยู่โถที่ไม่ยากมากผมว่านอกจากที่เราจะทำคะแนนให้ดีแล้วก็อยู่โถที่ไม่ยากเราต้องมีพัฒนาการมากขึ้นนะครับต้องเริ่มลงมือตั้งแต่ตอนนี้อย่าให้เงียบนะเหมือนปัจจุบันนี้ชุด ยู ยี่สิบ นี่ยังไม่ได้ข่าวเลยนะเงียบไปเลยตั้งแต่ไม่ให้บุรีรัมย์ทำไม่ใช่พอแข่งแล้วถึงจะเร่งรีบกันต้องทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันตั้งแต่ตอนนี้ดูว่าโค้ชหนึ่งจะได้ทำต่อไหมแต่ดูทรงแล้วน่าจะได้ทำต่อหงอยเหงากันเลยทีเดียวฮะทีมหญิงของเราแต่ด้านนักกีฬาเขาก็บอกนะเขาก็บอกว่ารู้สึกดีนะที่ได้เหรียญทองแดงแต่ก็เสียดายที่ไม่สามารถคว้าเหรียญทองได้แต่ยังดีที่มีเหรียญทองแดงการทำงานระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันให้ทีม smooth ขึ้นสำหรับตัวหนูเรื่องอนาคตขึ้นอยู่กับตัวโค้ชจะให้โอกาสเพราะตอนนี้เราก็ยังเล่นลีกอาชีพก็ยังอยู่ในเส้นทางนี้สำหรับตัวหนูซีเกมครั้งนี้เป็นซีเกมครั้งสุดท้ายแล้วอยากเชิญแฟนๆชาวไทยให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะพิสมัยสอนใส ตำนานทีมชาติไทยกล่าวเอาไว้ หลังจากที่ไทยได้เหรียญทองแดงในการแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้ ในขณะที่เหรียญทองครับที่เราได้แล้วนะครับแม้ว่าจะเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งวันก็ตาม แต่นี่คือความภาคภูมิใจครับเพราะคะแนนนี้ลอยลำไปแล้ว นั่นคือเหรียญทองของพระราชินีของเราครับประชาชนชาวไทยฮะพระราชินีของเราพาทีมเรือใบไทยขึ้นอันดับหนึ่งแล้วก็คะแนนลอยลำแล้วก็คว้าเหรียญทองไปที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้คือวันที่สามของกีฬาเรือใบประเภทเรือคีโบสนะครับพระราชินีของเราก็นำทัพขึ้นเรือใบ เอส เอส แอล สี่เจ็ด หมายเลขหกออกไปเก็บคะแนนกลางทะเลอ่าวไทย ก็มี นักกีฬาอีกหลายชาตินะที่เข้าร่วมแข่งขันเวียดนามปินมาเลเมียนมาซึ่งพระราชินีของเราเนี่ยทำหน้าที่สำคัญบนเรือเป็นนักกลยุทธ์และก็ navigator วางแผนเกมการเล่นทั้งหมดนะให้มีความสอดคล้องกับคลื่นลมในทะเล เพราะว่าถ้าคำนวณทิศทางลมอะไรต่างๆเนี่ยถ้าแม่นยำก็จะชิงความได้เปรียบ ท่านทรงใช้เข็มทิศเพื่อสังเกตแล้วก็วิเคราะห์ความได้เปรียบ แล้วก็วางแผนทิศทางลม นอกจากนั้นนะพระราชินีก็สลับช่วยสมาชิกทำหน้าที่ตามสถานการณ์ต่างๆ อย่างยอดเยี่ยม ก็วันนี้นะฮะการแข่งขันเก็บคะแนนใน race ที่หก ทีมไทยเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสองนะตามหลังมาเลเซียอยู่ สิบเจ็ด วินาที แต่ถ้าว่าเราพลิกกลับมาใน race ที่เจ็ดนะครับปรับกลยุทธ์การเล่นใหม่ แล้วก็เข้าไปในระดับหนึ่งชนะขาดอีกสี่ประเทศกระจุยนะฮะคว้าเหรียญทองเป็นประวัติศาสตร์ให้กับทัพกีฬาไทยนะโดยพระราชินี ซึ่งจุดนี้ผมรู้สึกชื่นชมในความสามารถของพระราชินีมากนะเพราะว่าถ้าใครตามในโซเชียลต่างๆเนี่ยพระราชินีท่านแบบทำหลายๆอย่างเห็นไปวิ่งมาราธอนนะล่าสุดที่แบบว่าเขาฉายภาพสมเด็จพระพันปีขึ้นบนท้องฟ้าแล้วท่านมองดูแล้วท่านร้องไห้อะโอ้โหคลิปนั้นผมโหลดเก็บมาไว้ในเครื่องเลยนะเออเพราะในแอปดำมันจะแบบมีปุ่มดาวน์โหลดได้อะคือเป็นแววตาที่รำลึกถึงสมเด็จพระพันปีจริงๆความสามารถนี่ต้องบอกว่าล้นเหลือจริงๆนะสำหรับสำหรับสมเด็จพระราชินีของเรา ซึ่งเรื่องนี้สื่อต่างประเทศก็รายงานด้วยนะครับในอาเซียนของเราก็บอกว่าสมเด็จพระราชินีเนี่ยทรงสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากก่อนหน้านี้นะท่านก็ทรงแข่งขันเรือใบภูเก็ตคิงคัพนะที่ภูเก็ตมาแล้วไหนจะร่วมเข้าวิ่งมาราธอน Amazing Thailand อีกคือเขาชมว่ามากความสามารถจริงซึ่งทำให้กีฬาซีเกมพิเศษขึ้นไปอีกช่วยเพิ่มขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาและก็ประชาชนนะในวันเปิดพิธีซีเกมเหมือนกันท่านก็ลงไปเดินนะคือประชาชนก็เข้าถึงได้ง่ายนะนับเป็นข่าวที่สุดยอดจริงๆนะวันนี้นับว่าข่าวนี้เป็นข่าวดีจริงก็เพิ่มเหรียญทองให้กับทีมชาติไทยได้ผลสำเร็จนะครับก็ในวันนี้สรุปแล้วเรามีหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเหรียญทองนะหนึ่งร้อยสิบแปดเหรียญเงินเจ็ดสิบเก้าเหรียญทองแดงรวมเป็นสามร้อยแปดสิบสองเหรียญทิ้งห่างอันดับสองอินโดนีเซียเนี่ยอินโดได้ไปที่เจ็ดสิบสองนะเจ็ดสิบสองเหรียญทองตอนนี้เวียดนามตามมาห่างไกลเหลือเกินนะแชมป์ซีเกมก็เป็นของเราแล้วล่ะในปีนี้ต้องลุ้นกันต่อนะฮะอยากทะลุสองร้อยเหรียญทันหรือเปล่าก็เหรียญที่เพิ่มให้เรานะครับในวันนี้ก็ชื่นชมไปด้วยที่ยกน้ำหนักนะตอนนี้คว้ารวมไปแล้วเก้าทองนะหลังจากที่รุ่นเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัมหญิงนะครับไทยส่งชริดาเที่ยงดีลงชิงชัยสมัยแรกนะด้วยท่า snatch นะยกผ่านสามครั้งรวด เก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่ กิโลกรัมนะท่า Clean and Jerk ยกผ่านทั้งหมดเช่นกันนะฮะหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมทำให้มีสถิติน้ำหนักรวม สอง องร้อยสิบสี่ กิโลกรัมรับเหรียญทองเพิ่มนะเป็นเหรียญที่แปดให้กับยกน้ำหนักไทยแล้วก็เป็นสมัยแรกของตัวของชลิดาด้วยในขณะที่รุ่นมากกว่าเจ็ดสิบเจ็ดกิโลกรัมหญิงนะฮะทีมไทยส่งดวงอักษรใจดีลงชิงชัยท่า snatch ผ่านสบายหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสามนะครับแล้วก็ท่า clean and jerk หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า รวมแล้วนะฮะสองร้อยห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมนี่คือเหรียญที่เก้าของยกน้ำหนักไทยนะก็เป็นสมาคมที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งสมาคมเช่นกันอีกชนิดกีฬาก็คือปิงปองไทยนะครับรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเป็นเราเจอกันเองนะเพราะว่าคู่ของอรวรรณกับสุธาสินีเอาชนะมาเลเซียมาได้ในขณะที่คู่ของจินนิพาแล้วก็ธมนวันนะก็ล้มตัวเต็งจากสิงคโปร์ก็มาเจอกันปรากฏว่าเป็นทีมของอรวรรณแล้วก็สุธาสินีใช้ประสบการณ์โจมตีนะฮะเอาชนะไปได้สามต่อศูนย์เกม สิบเอ็ดต่อสอง สิบเอ็ดต่อเก้า สิบเอ็ดต่อเจ็ด คว้าเหรียญทองหญิงซีเกมสมัยที่สี่มาครองเป็นผลสำเร็จนี่แหละเรารอคอยนี่ฟุตบอลชายของเราอยู่วันพรุ่งนี้อย่างใจจดใจจ่อเดี๋ยวเราจะรายงานกันให้ฟังอีกครั้งรับรองได้ว่าบันเทิงเริงใจอย่างแน่นอนไทยเจอเวียดนามนะอย่าลืมนะฟุตบอลชายพรุ่งนี้กีฬาใหญ่ยักษ์จะรู้แล้วว่าใครคือเจ้าแห่งเหรียญทองเอาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
กดไลค์กด subscribe ให้ผมนะจ๊ะผมสิบ่ลืมบุญคุณแล้วกดแน่แน่อาจารย์